ยังไงครับยังไงครับยังไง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  ฮิฮิฮิขอโทษนะครับขอมึงอะไรเนี่ยลองอีกสันโอ้ย วันนี้จะแต่งตัวชุดนี้ไปเที่ยวฟินคลับได้ไหม วันนี้จะแต่งชุดนี้แล้วไปเที่ยวฟินคลับ ฟินคลับฟินคลับฟินคลับ ยิ่งโตยิ่งหล่อขอบคุณนะครับ กดติดตามไว้ให้หน่อยดีโอ้ยขอหัวใจสักแสนดวงเลยปะขอคนดูสัก 3,000 วันนี้ผมเข้าร้านไปตรวจร้านครับ ตรวจร้านนิดหน่อย บ่หนาวตีลา บ่หนาวดี มีแต่คนบอกผมหาเบส โอ้ my gosh ให้เขาพักผ่อนบ้างเถอะทุกคน ให้เขาพักผ่อนเนี่ย เอาเพลงอีกพะนะ ของขวัญปีใหม่ยาดมฟินดีไหมคะ ไม่โทร เขาโทรหากันจนวินแล้วจะมาโทรอะไรอีกโทรแต่ย้ำออกซื้อบดี เพิ่นเป็นนางเอกช่องเขาไปหาโทรหาเพิ่น เกลื่อนบ่ได้เด้ เขาเป็นนางเอกช่องไปหาโทรหาของฮักเกลื่อน ตามหน้าตามหลังไม่ได้นะ เปิดไฟก่อน เขาเป็นนางเอกช่องที่21โทษตามหน้าตามหลังบ่ได้เด้ ไม่ได้ เขามีงานมีการทำ ถ้าอยากจะเมาก็เอาเลยโทษนิดนึงพอนะโอ้ย ยายคอยนั่นแหละ แต่เขาจะว่าคอยอยากโทษอีกล่ะยากคอยอีกล่ะ เต้นนี่ก็ยากอยู่ คอยใกล้ผู้ใดก็ยากน้ำข่อย จะเป็นยานแต่ข่อยมีแห้งมีความสุข เดี๋ยวก็ว่าช่องอวตารแล้วก็ว่าข่อยคบเพื่อนคบผู้นี้ คบผู้ใดว่าสิมาวุ่นบ้ายอย่างคนดิฮือ เอ๊ อัน ข่อยเห็นอยู่อันผู้ใดคนหนึ่งว่าสับซอข่อยระบบมาซ่าข่อยคานบอน้ำ ว่าข่อยไปเชิงเพื่อนว่าข่อยไปเชิงผู้นี้ ก็ให้ข่อยเชิงนะข่อยก็อยากเชิงอยู่ดี เออ ข่อยอยาก เอ้ย ปัจจุบันเราเป็น FC พยาบาลฟินแลนด์ อวยพยาบาลฟินแลนด์ช่องติ๊กตงติ๊กตอก ซุ้มนี่ล่ะเพื่อนล่ะเอ้ย แอนตี้เฮา เอาเจ้าฮักข่อยข่อยก็ฮักเจ้าดิ คันเจ้าซ้ำข่อยข่อยก็ฮักเจ้าคือเก่า <laughs> ข่อยละ ข้านบอกแม่พี่น้องข่อยเป็นคนเดียวว่า หลังมาข่อยข้านปะทะกับอันนี้แล้วแต่สีว่ากันนะแม่เอาเลยเธออยากใช้เป็นไงเธอเอาเลย ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ความรักเป็นสิ่งสวยงาม เมื่อเรามีความรักเราก็จะ เกิดอะไรขึ้น อยู่อย่างนี้แหละอยากอยู่เงียบเงียบเพียงเราสองคน สะสางเรื่องราวสับสน สองคนเฮานอนคุยกัน ไม่หรอกจริงๆแล้วชีวิตผมอ่ะ ผมก็ไม่อยากพูดเนาะมันพูดแล้วก็ดูแรง ห้ามผมไปใกล้คนนั้นห้ามผมไปใกล้คนนี้ ผมก็เลยว่าเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตข่อยตี ข่อยงงแหงงงตาแตกข่อยคือบ่ได้ไปผิดลูกผิดเมียผู้ใดข่อยคือทำมาหากินอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเขาคือจัง เอ็นดูเอ็นยังข่อยอยู่ข่อยไปใกล้ผู้ใดกับบ่ได้ ช่วงนึงไปใกล้ เอาช่วงนึงไปใกล้อันคุณลูกแก้วกับบ่ได้ไปใกล้ผู้นี้กับบ่ได้ อ้าวมันเป็นแบบใดก็ดอกสนันตะเวย หรือบุงกูใกล้ผู้ใดกับบ่ได้จะคน แล้วเบิ่งเจ้าของ อยู่บ้านมีหอดลูกมีหอดผัว มาห่วงเฮาอันนั้นอันนี้เฮ็ดหยัง ธุระหยังนั่นแหม่ธุระหยังนั่นแหม่ ก็อยากจะเว้าอยู่กับว่าแรงไปอีกล่ะอ้า ธุระหยัง งานมันก็บ่ได้บกพร่อง งานอาชีพฉันก็สร้าง ธุระหยังจังสิมาห้ามฉันเป็นอันปีนี้มันธุระหยังก่อน บางที่ก็ต้องช่วยตั้งสติ รักไผก็สร้างแต่ว่าเขาต้องให้เกียรติ ซึ่งกันความเป็นคนของกัน ซึ่งกันและกันเด้ บอกข่อยงงแค่ว่าเป็นอย่างตัวบงการชีวิตฉันนะแม่ ฉันถามแค่นั้น เพื่อ <laughs> ข่อยคือจะหัว เอาเวลาไป พัฒนาชีวิตเจ้าของมันดีมันเลิศมันเป็นอย่างคนน่ะนะ ข่อยนำบาซ่าได้เพราะ ข่อยทำมาหากินเลี้ยง ทีมงานข่อยไป ตราบใดที่เรา ทำความดีเดินทางสายกลาง ไม่โกงใคร ไม่ทำร้ายจิตใจใคร รักดี รักศีลธรรม อันดีงาม เราอยู่ยาวๆไม่มีอะไรมาเอาเราลงได้ จำไว้เด็ดขาดเลยโตเกียวมิวสิกลูกเต้าเหล่าหลานผมจะสอนเสมอว่า อีหยังกะสั่งเฮาคิดดีทำดี เฮาบ่แม่นเฮ็ดบ่ผิดศีลผิดธรรมบ่คบสู่หญิงสู่ชายเฮาหากินยาวๆแล้วลูกเอ้ยอันนี้ก็ได้ คันเสียหันเสียไปอย่างที่ได้มาผิดศีลย้อนว่านซ้ำนี่บ่โอ้ยชีวิตข่อยมันผ่านอย่างมาหลายแล้ว ข่อยก็คือสิบ่ เป็นผีบ้าหรอกมั้งแม่นบ่ล่ะ ข่อยก็ ใช่จะไปจังไหนพี่น้องก็ บอกเลยแค่ว่า เราทำดีคิดดี ยึดมั่น แต่เรากินไวน์นะ <laughs> แต่เรากินไวน์นะเธอเรา <laughs> เป็นคนดีแต่เรากินไวน์นะ เรากินไวน์ มันเป็นแบบว่า ต้องให้เขาไปสนใจ เพิ่นผู้เดียวจังสิบอก ข่อยตื่นมาข่อยก็มีสังคมข่อยสังคมหนึ่งข่อยมี800สังคม ข่อยยุดอันบ่ได้ไลฟ์สดข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยสิมีซ้ำมีข่อยก็มีหมู่มีพวกข่อยที่เขาบ่ได้ออกสื่อออกหยังกะหลายโพดชีวิตข่อยนะ ตั้งแต่มาอยู่ขอนแก่นนะ ได้ใช้ชีวิตเยอะมากขึ้น ได้เจอความเจริญรุ่งเรืองเจริญหูเจริญตาเจริญทางความคิดเจริญทางการใช้ชีวิต มาอยู่สังคมที่มันเจริญจริงๆบ่ได้อยู่ในป่าดงพงไพ่ บ่เห็นป่าเห็นหมอก อันนี้เห็นเบิดทุกอย่าง แต่ดีที่สังคมเราข้ามมีคนดีๆส่งเสริมในทางที่ดี ก็ได้ก็ไม่แต่ว่าไม่อย่างสมุนก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง วันนี้บ้างบอกวันนี้บ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วผมน่ะ ผมยังย้ำเสมอว่าผมทำงานเด้อผมทำงานผมเหตุการณ์เหตุงานน่ะล่ะผมกับ ทำการทำงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปอยู่มาแม่น้ำนี่แหละโตเกียวมิวสิคนี่แหละพี่น้อง เฮาซ้ำนี่เฮา สติเฮามันต้องดีเด้เพราะเฮ็ดหลายอย่างเปิดทั้งผับธุรกิจทั้งมันหลายอย่างไหนจะเปิดร้านตำมะรุ่งอีก แล้วก็ เราก็คิดว่าเราก็25 ปีแล้วนี่นะเราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราสร้างอาชีพให้คนนี่หว่าเราพาคนมาขนาดนี้โอ้ยเราเก่งแล้วนะบิ๊กมึงเก่งแล้วนะพี่อันฟิแลนด์มึงเก่งแล้วนะ มึงสุดยอดแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้ว อะไรก็ช่าง อิหยังกะสร้าง ตอนนี้เด้อเฮ็ดชีวิตให้มั่นคง ข่อยบ่ไฟหยังพี่น้อง ข่อยไฟอย่างเดียวคือ ลูกน้องเขาต้องกินข้าวกินน้ำงานต้องทำลูกต้องเติบโตเจ้าของก็เฒ่าไปหน้า มันลำมาก่อยบ่ได้บ่ซื้อข่อยมาลำมาก่อยบ่ได้พี่น้อง ข่อยย้ำเลยว่าข่อยมาลำมาก่อยบ่ได้ เพราะหยังย่าข่อยก็เฒ่าแล้ว นอนติดเตียงก็ต้องส่งทุกเดือน ลูกเขาก็สองคน จัง ได้กับมาลำมาก่อยบ่ได้เด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะบอกไว้แค่นั้นล่ะ พูดเลยนะมากองมาเก่งอยู่นี่ แต่ส่วนเรื่องของอนาคตกับจังว่ากันพี่น้อง ตอนนี้กับอยู่น้ำหมูน้ำพวกไปโทรหาหมูหาพวกดึกดื่นมากอะ ก็ว่าได้ว่าน้ำหมูน้ำพวกกันลาอันนี้ก็ได้ <laughs> น่าสั่นแล้ว จังชั่นแล้ว เปิดวงแล้วมีงานที่พัทยาไหม ที่ค่ายมีตำแหน่งบ้างไหมที่ค่ายเหรอครับ ที่ค่ายตอนนี้ผมรับสมัครหลายตำแหน่งอยู่ดิ ยาดมฟินแหง ตอนนั้นมีครอบครัวเร็วไปมีลูกเร็วภาระเลยเยอะ ผมว่าผมมีครอบครัวไม่เร็วไปนะพอดี ผมมีครอบครัวพอดี ผมมีลูกไม่เร็วไป จริง พอดี ผมอายุ40ลูกผมก็อายุ ผมอายุ40ลูกผมก็ อายุ20เท่าผมตอนนี้ หาเงินหาทองเป็นละ ผมมีลูกตอนอายุ19 20 19 20ผมไม่ได้คิดว่าผมมีลูกเร็วไปนะ จริงๆ ผมคิดว่าผมมีลูกพอดีแล้วก็ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พูดไม่ได้มันจะดราม่า FC พิมพ์เองแล้วผมไม่พูด ไม่ผิดที่เลือกมีลูกเร็ว ไม่เคยคิดผิด ผมภูมิใจในลูกผมทั้งสองคน ผมรักลูกผมมาก แค่นั้นแหละจบ ไม่พูดต่อนะ มันจะเป็นดราม่านะ อย่าพูดนะจ๊ะ FC อะไรผ่านไม่ผ่านไปใช้ชีวิตมีความสุข มีลูก20พอดีเพราะว่าผมมันยังไงล่ะมันเขาเรียกว่า เราเต็มที่กับทุกๆอย่างที่เราได้ลงมือทำ เราไม่เคยคิดแม้แต่ครั้งเดียวว่าเรารู้สึกผิด เรามีแต่รู้สึกดีโดยซ้ำอะไรที่ผ่านมาเรารู้สึกดีตลอด นะครับ ไม่ต้องบอกพี่น้องอย่าเบา อย่ามาคอมเมนต์อันนั้นอันนี้แหละ <laughs> รักนะรัก FC นะ รอดูซีรีส์วายโตเกียวมิวสิก จูบ นี่ข่าวว่ายูริจะได้เล่นมีซีนแบบจูบปากผู้ชายฉ่ำนะ <laughs> น้องยูริโตเกียวมิวสิกจะได้เล่นซีรีส์วายจูบปากผู้ชายฉ่ำ <laughs> อยากเล่นด้วยจัง <laughs> อิจฉายูริจัง ยูริมีซีนจูบปากผู้ชายฉ่ำนัวผู้ชายฉ่ำ <sighs> ใช้ชีวิตแบบมีสติแม่เชื่อมั่นนะน้องบิ๊ก เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ไม่ปักตะกร้ายาดมหล่อไม่มีของขายครับ ขอโทษด้วยนะครับ บางครั้งท้อจังแอบนั่งร้องไห้ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ที่ซื้อ เสื้อผ้าให้ผมวันนี้ FC ซื้อเสื้อผ้าให้ แม่ฮักหมดเป็นหมื่นโอนกันไหมซื้อเสื้อผ้า แม่ฮักทางระยอง แม่ฮักทางระยอง ยาดมเข้าวันไหนยาดมเข้าน่าจะประมาณ หลัง12นะครับ เบสถ่ายหนังเหรอคะใช่ พวกนี้มันตาถ่ายละคร เอา พาไปดูเดี๋ยวในบอสเดี๋ยวผมพาไป เหนื่อยท้อไม่ให้ใครเห็นแม้เพียงน้ำตา ภาระเต็มบ่า วันนี้จะไปฟินขับไปเข้าร้านเช็คความเรียบร้อย ไปหยุมตาฟินขับ พนักงานในร้าน มีแต่คนบอกผมว่าหาเบียร์เนี่ยเพิ่นพักผ่อนนี่ มือนี่เพิ่นทำงานแบบมือแล้ว